เอาเลยครับผมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ตั้งคำถามไว้ว่าโลก 4 มีจริงไหมนะครับผมนะบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับคุณผู้ชมเองนะครับผมนะแนะนำว่าฟังให้จบนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมนะพี่ขอฝาก Bajodshop ไว้ในอ้อมอกว่าที่ร้าน Bajodshop ในณตอนนี้นะครับผมนะมีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับผมนะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับผมนะซึ่งลดราคาเนี่ย 10% เลยนะครับผมนะโดยเฉพาะผลปีศาจกับเติมโรบัคนั่นเองนะครับหากใครสนใจนะครับผมนะไปจัดกันได้เลยนะครับผมนะใต้ลิงก์มีคลิปนั่นเองนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาหลักๆกันเลยดีกว่านะครับผมนะบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนั่นเองนะครับเริ่มกันที่นะครับผมนะฮะเรามาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมนะอ้างอิงมาจากอะไรสักอย่างเขาบอกว่านะครับผมนะจากผู้พัฒนานะครับผมนะที่2นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าคุณโดมะเนี่ยนะครับคุณมีแผนการจะเผยแพร่แผนงานอัปเดตใหม่หรือไม่นะครับผมนะไอโดมะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมนะถามลิอินดาว่าจะมีแผนการอัปเดตใหม่หรือไม่นะครับลิปินดาบอกว่านะครับผมนะมีแน่นอนนะครับผมนะเป็นแผนการอัปเดตงานนะครับผมนะแต่เราได้เรียนรู้การจำกัดตัวเองว่าการที่เราเนี่ยนะครับผมนะอัปเดตบ่อยและอัปเดตไวจนเกินไปเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุทำให้เกมนั้น มันล่มนะครับผมนะหรือว่าดับไปในที่สุดนั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าการจะอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีความล่าช้าโอ้ว่าแล้วอัปเดต Blox Fruits ทำไมถึงช้านะครับผมนะเพราะว่าไอลิปอินดาเนี่ยมันคิดแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะช้าช้าได้พาเล่มงามได้ยินไหมฮะ เร็วๆเนี่ยไม่ชอบนะครับผม ตามนั้นละกันนะครับและเขาจะบอกต่อนะครับผมนะว่าการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยใช้เวลาในการเตรียมการเนี่ยอย่างลึกซึ้งเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นอัปเดตใหญ่อีกแล้วนะครับผมนะโอ้โหช่วงนี้อัปเดตใหญ่มาแบบทีๆเลยนะครับผมนะแต่ก็ลองรอดูนะครับผมนะว่ามันจะเป็นอีหน้าตาไหนนะฮะต่อมานะครับผมนะฮะมิสติกนะครับอ๋อเข้าใจนะครับผมนะว่าไอโดมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแดงนะครับผมนะแต่เป็นตัวแดงเนี่ยคือเป็นพิธีกรนะครับในการสอบถามเกี่ยวกับรายการหนึ่งละกันนะครับโดมาเนี่ยเป็นคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับมิสติกก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือน่าจะเป็นชื่อของ คนที่เขาไปสอบถามนะครับผมนะโอเคขอบคุณที่เข้าใจผิดนะครับผมนะมิสติกบอกว่านะครับผมนะคุณจะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงผลไม้ทั้งหมดก่อนที่จะเริ่มการมีผลไม้ใหม่ใช่หรือไม่นะครับผมนะเขาบอกเลยว่าใช่ครับผมนะคือเขาบอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับผมนะก็คือเน้น rework นะครับไม่มีผลใหม่แต่เน้น rework อะไรประมาณนี้นะครับผลใหม่เนี่ยอาจจะมาแค่1นะครับแต่ปรับเนี่ยอาจจะปรับ3อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะคำตอบของลิปินดาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับปัจจุบันก็เป็นอยู่นั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเขาถามว่าเมื่อไหร่จะมีสีมังกรมาใหม่นั่นเองนะครับผมโอ้โหสีมังกรเลยเหรอในบรรดาผลไม้ปีศาจทั้งหมดเนี่ยมังกรเยอะที่สุดแล้วนะในบรรดาสี skin ใช่ไหมโอ้โหมึงถามหาสีมังกรอีกแล้วเหรอมาฟังลิปินดาเขาตอบกันบ้างนะครับผมเขาบอกว่า skin chromatic ใหม่เนี่ยกำลังจะมาเร็วๆจะมาด้วยโอ้โหมึงนี่เอาใจแบบคนดูคนเล่นจริงๆนะครับผมนะสำหรับลิปินดาของเรานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมนะจะมีมาใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมนะโอ้โห เฮ้ยนะครับผมนะเอาใจแบบผู้เล่นจริงๆเลยนะครับผมนะสำหรับ skin นะฮะต่อมาเนี่ยเขาถามว่านะครับผมนะคุณกำลังทำการปรับปรุงการทำงานนะครับผมนะหรือองค์ประกอบต่างๆของเนื้อเรื่องอยู่หรือไม่นะครับผมนะเนื้อเรื่องในการดำเนินเนื้อเรื่องของ Blox Fruits เนี่ยนะครับผมนะจะไปเป็นแนวทางแบบไหนอะไรประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าใช่นะครับผมนะเขาทำการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับผมนะจากโครงสร้างเดิมจากวันพีชนะครับผมนะให้มาเป็นแนวทางของตัวเองนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะก็คือพยายามสร้างเนื้อเรื่องพยายามสร้างตัวตนพยายามสร้างจุดยืนของตัวเองให้ได้นั่นเองนะครับผมนะจะสังเกตได้เลยว่าผลบางผลที่ถูกปรับมานะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นผล barrier นะครับจะเรียกว่า barrier ต่อไปก็ไม่ได้แล้วครับมันคือผล creation นั่นเองนะครับผมนะเป็นผลสร้างสรรค์ไปแล้วนะฮะและจะทำให้สายฟรีเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็ตามนี้เนาะโอเคนะครับผมเขาพยายามปรับอยู่นั่นเองครับให้มันไม่เหมือนวันพีชมากที่สุดหรือว่าพยายามยืนอยู่บนจุดของขาตัวเองให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับคำถามต่อมาเขาบอกว่ามีแผนการแก้ไขกับไฟฟ้าล้นตลาดหรือไม่นะครับไฟฟ้าล้นตลาดเนี่ยในณที่นี้เนี่ยพี่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรหรือมันมีความหมายชัดเจนว่ายังไงอาจจะเป็นว่า เวลตันไหมหรือจะเงินที่เฟ้อไหมหรือจะเป็น fragment ไหมอะไรที่มันเฟ้ออะไรประมาณนี้หรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่คำตอบของลิปเอนดาเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับเขาก็พยายามที่จะปิดกั้นนะครับแล้วก็มีการ หาวิธีนะครับผมนะในการแบบว่ามาทดแทนนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันแบบว่ามันไม่ล้นตลาดหรือไม่ให้มันเฟ้อจนเกินไปนั่นเองแต่ยังไม่ได้สื่อถึงว่าอะไรมันเฟ้อหรือว่าล้นตลาดนั่นเองนะครับซึ่งแนวทางของเขาเนี่ยจะไปประมาณว่าเน้นการ PvP ซะส่วนใหญ่ไม่เน้นการฟาร์มอะไรซะประมาณนี้นะครับผมนะก็คือหาของมาเสร็จปุ๊บก็มา PvP กันนะครับมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่ออะไรประมาณนี้เนาะความหมายอาจจะประมาณว่าเฮ้ยเกมมันน่าเบื่อแล้วนะจะทำยังไงหรือว่าจะมีการแก้ปัญหายังไงก็คงจะประมาณว่าแบบหาเรื่องของการ PvP มาทดแทนนะครับเพื่อให้มันได้เล่นแล้วมันอยู่ได้นานๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับผมนะกับคำถามยอดฮิตก็คือโลกที่4จะมีหรือเปล่านะครับผมนะบอกเลยว่าน่าจะมีนะครับผมนะไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเขาพูดว่าไงนะครับหลังจากทำการเฉลิมฉลองการพ่ายแพ้ของอีโก้นะครับผมนะทาเลนนะครับหัวหน้าห้องหรือว่าบอสตัวสุดท้ายของเกาะทิกิออฟโพนั่นเองนะครับเขาบอกว่า Heart of Tiki เนี่ยที่เป็นข่าวลือมานานเนี่ยว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับผมแล้วในที่สุดเนี่ยก็มีผู้ช่วยโค่นล้มทาเลนลงจนได้นะครับและก็ได้รับอนุญาตนะครับผมนะในการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ได้นะครับและนี่จะเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาพอสมควรนั่นเองนะครับผมนะสรุปสั้นๆเลยก็คือถามว่ามีไหมมีแน่นอนนะครับผมนะแต่ถามว่าใช่ตอนนี้ไหมช่วงนี้ไหมอาจจะไม่ใช่เลยนะครับผมนะอาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตว่ากันไปนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวสารข้อมูลแบบนี้นะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็สำหรับใครที่นึกถึงโรบัคเนี่ยนะครับผมนะแนะนำไปที่ Bajodshop ได้เลยนะครับผมนะฮะช่วงนี้ราคาถูกด้วยนะคุณผู้ชมโอเคนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีจ้าเปิดเทอมกันแล้วหรือยังน่าจะเปิดกันแล้วใช่ไหม
So you're still thinking.